ของเราเป็น strength เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า EdPEx TQA เนี่ยเขาจะให้ตามวุฒิภาวะ เพราะฉะนั้นก็จะให้เราจากการที่เราตอบคำถามขั้นพื้นฐานได้ก่อน ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันเนาะก1กับขอไข่ที่ผมบอกให้ทุกคนทำเมื่อกี้เนี้ยเห็นไหมครับทั้งสองข้อนี้เป็นคำถามพื้นฐานครับ เป็นคำถามพื้นฐานว่าถ้าเราจะนำองค์กรได้เนี่ยนะครับ เราจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่งก็คือมีการกำหนดค่านิยมวิสัยทัศน์ แล้วก็2ก็คือสื่อสาร เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 1.1 ก 1 กับขอไข่ ถ้าเขาไม่ให้ strength 2ตัวนี้เราเนี่ย คะแนนเราจะ0ถึง5เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องให้ตัวนี้ก่อน แต่ถ้าเราลองอ่านดูนะครับ เขาบอกว่าผู้นำระดับสูงมีการกำหนด มันห้วนมากเลยใช่ไหมครับ อันนี้แสดงว่ายังไม่เข้มแข็งนะครับ ถ้าเข้มแข็งเขาจะบอกว่าผู้นำระดับสูงมีวิธีการอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิผลในการกำหนดวิสัยทัศน์ตามไอ้
Scoring Guideline
scoring ที่อาจารย์แอนพูดเมื่อกี้นี้เลย แต่เขาเขียนเงี้ยแสดงว่ายังไม่มีทั้งคำว่ามีระบบ ยังไม่มีคำว่ามีประสิทธิผล โอเคไหมครับ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะชี้ว่าทำไมเราถึงต้องเน้นที่คำถาม basic ก่อนนะครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ คราวนี้รบกวนไปที่
Excel
SAR ครับ รายงาน SAR แล้วก็ไปหน้า 1.1 เลยนะครับ
เป็นที่ไฟล์ SAR รายงานผลการประเมินตนเอง มีไหม ข้างบน ไม่มี
นะครับ ในพารากราฟนี้นะครับก็จะบอกว่าผู้นำระดับสูงมีใครบ้างนะครับ แล้วก็กำกับติดตามยังไงปุ๊บปุ๊บพารากราฟที่2บอกเลยครับว่าได้วิสัยทัศน์ยังไง
อืม
อาจารย์เห็นไหมครับ
อืม
อ่านดูก็รู้เลยครับ มันไม่เห็นเลยว่าขั้นตอนคืออะไร ขั้นตอนคืออะไรนะครับ ถ้าเราเขียนว่า ผู้นำระดับสูงโดยผู้อำนวยการนะครับ
จัดประชุม
เรียก
ประชุม
เนี่ยนะครับ ประชุมทุกเดือนนี่คือประชุมอันนี้ครับ กรณีนี้เนี่ยพูดอย่างเดียวเลยครับ พูดเรื่องของการ
ประชุม
กำหนดวิสัยทัศน์และค่านิยม 1 2 3เนี่ย การที่เราเขียนไม่ตรงกับคำถามเนี่ยนะครับ แค่นี้จะแสดงถึงความ maturity อย่างหนึ่งแล้ว ถ้าผมอ่านประมาณนี้นะครับ ไม่เกินแบน2แน่นอน อ่านประมาณอย่างนี้เนาะการเขียนก็สำ